ปักหมุด แล้วก็ ช่องเราขายของช่องเราก็จะโดน
โอ้ ย สวัสดีค่ะเช้านี้เราก็มานึ่งข้าวกันนะคะ โอ้ยหนาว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 
ปักหมุดขายสินค้า
มานึ่งข้าว
กดเข้าไป
เด้ อ
ได้
เอ้าอายขึ้นแล้วไวแท้
คุณบังออน
ตั้งแป๊บเดียวอายขึ้นแล้ว
คุณวัดดินไปเที่ยววัด ที่อะไรนะที่วัด บ้านเด็กใช่ไหมใช่ค่ะ แล้วจะไปกัน พรุ่งนี้ค่ะ ถ้าเกิดมีรถไปวันนี้ก็ดีนะว่าไม่มีรถไปวันนี้
โอ้ยหนาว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 นะคะ
ขอไปธุระกันที่กกอกก่อน
นึ่งข้าวสุกก่อนนะคะค่อยไปทำภารกิจด้านหน้านะคะ
คงจะไปกันพรุ่งนี้เช้า อืม แต่จะ
นึ่งข้าวนึ่งข้าวก่อน
ป้าที่บ้านก็เตรียมเสื้อผ้าแล้ว เตรียมเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว ป้าที่บ้านว่าช่วยงานวัดก็
ข้าวขึ้นแล้วนะคะ
ปุ๊บ ป้าที่บ้านก็
ไปะเดี๋ยวเราไปรดน้ำก่อนค่อยมา
จะได้กลับมาที่โคกหนองนาแล้วนะ ป้าที่บ้านไปอยู่
ย่าไปเอาข้าวมาอุ่นนะคะ ข้าวเหนียว
ไปดูที่ไอ้ชาวบ้านที่เขาทำหอมไอ้กระเทียมอะไร
ย่าได้เพลือมา
ปือดินเลยนะ
หนังเค็ม
ปือแบบว่า
อ๋อหนังเค็ม
หนึ่ง
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ เอฟ ซี
เตรียม
อ้าว
นี
เจ้าวัน่นี้ก็จะกินแล้ว
ว่าเหมือนเหมือน
นึ่งข้าวแล้วก็จีหนังเค็มโอ้โหคนละเส้นเลยนะสามสว
หนังเค็ม จีหนังเค็มกัน
แต่เขาแล้วก็
ออกมาทำไมล่ะลูกฮะ
เห็นเขานะ
ฮะ
แบบ
ของป้าดาสุกแล้วบ่นี่
เหมือนเหมือน
เออสุกแล้วเดี๋ยวมา มากระด้ามอยู่
แล้วก็ก็อีกประมาณสอง
ผักก็อุ้ยผักก็งามนะคะนี่
ของงอก
ผักหน้าบ้านหลังบ้านเต็มไปด้วยผักนะคะ
งอกแล้ว
เนาะเต็มไปด้วยเนี่ยอยู่เนี่ยกิน
แย่
ดีแล้วล่ะอุ้ยเหลือกินนะคะนี่ ผักขมใหญ่เนาะมีต้นหนึ่งก็เหลือกินเพราะว่า
ที่เขาทำ
ยิ่งเราเก็บมันก็ยิ่งแตกนะคะให้มันต้นขึ้นมาสูงๆประมาณเพียง
พ่อผ้าก่อน
ถึงเอวนะคะเนาะประมาณถึงเอว
เรียงเรียง เรียงเรียง
แล้วเราก็เด็ดดอกเด็ดยอดมันนะคะมันก็จะแตกเรื่อยๆนะคะเราก็จะได้เก็บผักขมอ่อนๆนี่แหละค่ะนี่อร่อยมากนะนี่ เรายิ่งเก็บมันยิ่งแตกยิ่งเก็บมันยิ่งแตกนะผักขมนะ
ลากงอก
เราก็มีผักกินตลอดทั้งปีนะคะ
แต่ว่าไม่มีแล้ว
ป้าเช็คหลังบ้านลบ วันนั้นลบประมาณเท่าไหร่อ่ะ ลบให้
ฉะนั้นก็พ่อกินยี่ดอกยะ
ให้เสือสอนนะลบแดงออกหมด
หน้า
อืม
เลยหลังบ้านแล้วก็
เข้าไปละ
อืม
ปิด ปิดเป็นตัวเอ็กหมดเลยปิดหมด วันนั้นเราทำกันปิดหมดเลยไม่ได้นะหลังบ้าน
ปิดหมดเลย
ปิดหมดเลย
นะข้าวสุกแล้ว
แต่เช็คดูอยู่ไม่ไม่ไม่มีแล้วนะคะมันก็เลยบอกเขา
โอ้จีดังเค็มเลยยะ
นี่แล้วสุกแล้ว
โอ้ย
นางรำเพิง
อ่ะสุกแล้วก็จะอุ่นอันนี้ต่อ
วันที่สิบหก
เออ เดี๋ยวข้าวก็ยังไม่สุก
วันที่สิบหกวันนี้วันที่สิบหก
ข้าวอันนั้นบ่ ข้าวน้ำมันนึ่งหลายอยู่บ่
หกเจ็ดแปด
หลาย เหลือเฟือ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนูไปไป
นั่นนั่นนั่นข้าวนะเอาให้กินอยู่กองอยู่เลย
อ่า ลงข้อความอีกสามวัน
ไปไปกินข้าวไปกินข้าวนู่นนู่นกินข้าวนู่นเร็ว
บ้านที่
กองอยู่เลย
เร็วเร็วไป นะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะย่าก็ขอ
โอ้
ฉีดยา
อนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเจอกันไลฟ์
จีหนังเค็มนะคะจีหนัง
อ๋อไปวัด
ใหม่นะคะ
เค็ม
บ้านเดือแล้วไป
ค่ะก็จะ
โอ้ยนะ
เตรียมตัวกลับนะคะสี่กอแล้วนะคะ
กรุงเทพเลยค่ะไปหาลูก
ไปขึ้นรถโดยสารนะคะ
ที่กรุงเทพ
เอฟซีนะคะสำหรับไลฟ์
อ้าวอย่าไปขึ้นรถโดยสาร
ค่ะ
นี้ก็
บ่
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ร้อนกันไหม
ขึ้นรถโดยสารกลับค่ะ
หันข้างข้างเดียวร้อน
โอ้ร้อนน่ะแล้ว
เออ
ก็จะไปส่งยาน
ขี่รถ
มีไปส่งอยืดถึงสามแยก
มา
คุยอะไรกัน
เออ
มอที่กูเตอร์ไปปะไว้ถึงคอยมันบอก
อืม หาจัง
อืม
เออนั่นแหละ
คุยเรื่อง
อุ้ย
เอ่อจะไปวัดบ้านเดือแล้วก็
เอาไปป้าไว้อยู่ดอนเลยว่าดอน
เออสลาหันดิ
เอ่อ
ซาร่าฮะล่ะเนาะ
อืม มาหากับพี่มาปล่อยกระปะอยู่สลาหันละ อุ้ยหอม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  จีหนังเค็มอืม
อือหือเผาอย่างนั้นเลยเหรอไม่ได้
น้ำเค็มจัง
เออเขาเผาแบบนี้นะ
เหรอ
หนังเค็มเขาไม่ได้ปิ้งนะ
หนาว
เอาให้ห้อยอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ปิ้งมันไม่สุกได้
เออ
ขี่วันนี้แหละ
อืม
แล้วก็แล้วก็เอาอะไรลูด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 นี่เหรอ
สากกระเบือทุบ ทุบให้มันนิ่มไง
ใช่ไหม
อืม
เออ
สากกระเบือทุบให้มันนิ่ม
อ่านะครับ วันนั้นเผาข้าวหลามวันนี้อะไรนะเผาอะไรอะเผาหนัง
ๆหนังเค็ม
นางเค็ม
เค็ม
วันนี้เผาภาพยนตร์
<laughs>
<laughs>
ดาด้าว่าวันนี้เผาภาพยนตร์นะคะ
วันนี้เผาภาพยนตร์นะคะ
เอาแล้วเส้นเส้นหนึ่งไปใส่บัดนี้
นี่สิที่ฟังคือ
จะมา
คุณราตรีสวัสดีค่ะแล้วป้า
โอ้ย มาลุ้นนะคะว่าสวจะกินจะเคี้ยวหนังเค็มได้ไหมนะคะ
ป้าไทยบ้าน จะกลับมา จำปาดงอีกไหม
สงสัยสวจะได้กลืนอึกกลืนอึกบ่เนาะ
กลับสิคะ กลับค่ะ เดี๋ยวดูก่อนจะว่า
นึ่งหึงมันอันนั้นนึ่งหึงมัน
จะมี รถ ไปหรือเปล่าลองดูก่อนนะ
อันนั้นให้นึ่งหึงมัน
คุณพยอมสวัสดีค่ะ
นอนโพด
คุณบรรยงสวัสดีนะคะคุณไพลิน
ข้าวก็สุกแล้วนะคะ
ไปไปแจกยัง
ไม่รู้น้ำน้ำมันนึ่ง
น้ำมันนึงเลยได้เติมอยู่บ่เบิ่ง
ไม่ไม่โอ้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 
ไม่เติมก็ได้
รัตัก
ไม่เติมก็ได้ยังหลายอยู่
กัน สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคุณลิน
โอ้ยไม่ได้ล้างโม่ยมันอันนั้นนึ่งมาอุ่มมันเหลือง
มันเหลืองอยู่
อืม
เป็น
อืม
ดี
ข้าวใส่กล่อง
เอา ย่า
ฮะ
คุณดำรงเขาบอกว่าเขาไปช่องย่าไม่ได้
อ้าวทำไม
ไม่ใช่ย่าบล็อกอยู่เหรอ เอฟ ซี บล็อกอะไร
ไม่ได้บอกนะ
มันไม่ได้เป็นปีแล้วเขาบอก
อืม
เหรอ
เออคุณดำรงนี่
คุณ
เอฟ ซีพอต่อเป็น
ดำรง
เป็นแอดมินป้าไง
บอก
นะยะ ใส่เลย ข้าว
ย่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า
อืม ไปวัดบ้านเดือกี่วันคะมีจึงจะ
พอดีแอดมินดูแลให้ช่องย่าก็เลยไม่รู้
ได้ บวช หรือเปล่าก็มีคนเมตตาแก
เดี๋ยวให้ย่าดูก็ให้แอดมินดูให้ค่ะ
เข้าโรงพยาบาล
ได้อันนั้นอยู่บ่ได้เพนเลยว่ามีดเท่านั้น
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะสาม
นี่พานะยุพันนะ
เออ
วันนะถึงเลยค่ะ
ก็เอามาให้
เอามาทุบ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 ก่อนมันสิใหม่แล้วเพิ่ง
ถึงช่างใหญ่บอก สามวันนะคะสามวัน
ตอนนี้จีนังเค็มกันนะคะ
งาน
แบบนี้นะคะ โอ้ยถอดเกือบกันเลยพี่น้อง
ป้าที่บ้านก็จะไปทำ
ถอดรองเท้าก่อนนะ
บุญฉลองโบสถ์เนาะ แล้วก็ไปห่มขาวอยู่ที่
ข้าวเหนียวเราก็สุกแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมา
วัด
น
บ้านเดือนะคะ
ี่
ก็ งานเขาก็จะมีสามวัน
นี่มันก็จะขาวทันทีเลยนะคะป้าดแต่ว่า
งานเขาก็จะมีสามวันนะคะแล้วก็
เด้งดึงเด้งดึงมากเลยนะนี่
เสร็จจากทำบุญวัดบ้านเดือแล้วป้าที่บ้านก็ ไปละช่างดำนายช่างเปิดประตู
ทุบทุบทุบ
ก็จะไปทำธุระที่กรุงเทพต่อนะคะ
ความจริงเขาทุบให้มันนิ่มนะคะมันจะได้เคี้ยวได้เนาะ
เออ
เขาเอาอัน เอาอีหยังก็สักขะเบือน่ะนะ สักขะเบือน่ะทุบทุบทุบตำตำตำนะ
เม้นไม่ได้แต่ให้ดูคลิปให้อยู่ครับ
ตำให้มันนิ่ม ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยเด้อนะคะ
มาปิ้งข้าวจี
อุ้ยมาซิมเบิงค่ะพี่น้องมาซิมเบิงนี่
วันนี้เราไม่ได้ปิ้งข้าวจีนะคะวันนี้เรา
แต่
ดาด้าบอกว่าปิ้งภาพยนตร์
ปิ้งภาพยนตร์นะ
<laughs> คิดถึงบ้านื
อ ม
เราค่ะ
ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง
คิดถึงก็มาถ้าเกิดกลับเมืองไทยก็อย่าลืมมาจำปาดงด้วยนะคะ
เขาบอกว่า
เอฟ ซี ที่อยู่ ต่างประเทศเนาะ
กินเนื้อข้าวย่างกินหนังข้าวเบิด
ช่างใหญ่ ก็คง ห่มขาวใช่ไหมคะใช่ค่ะ ช่างใหญ่ก็ห่มขาวเช่นกันค่ะ แล้วฟันอย่างเราจะมีสิทธิ์กินไหมแม่ดา
หืม
ฟันอย่างเราจะมีสิทธิ์กินไหม
กินแต่ข้าวไง กินเนื้อข้าวย่างกินหนังข้าวเบิด เนาะ อืมข้าวเบิดแล้วเนื้อยังมาเบิดอยู่พี่น้อง หนังยังมาเบิดอยู่ข้าวหมดแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าไทยบ้านวันนี้ท้องฟ้าโอ้โห
อืมไปไหม
รีบกินนะคะสวถ้ามันเย็นแล้ว
เอา
นี่แม่ดาปิ้งข้าวจีให้กิน
เคี้ยวไม่ได้
เอาไม่ใช่ข้าวจี
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์เราจะกินได้ไหมเนี่ยดูดูดิจะกินได้ไหมเนี่ยแข็ง
หน่อย
กินได้ไหมคะ มันเค็มอะไรพอดีเลยเหรอแม่ดา
อืมอร่อยมาก ยิ่งจ้ำแจ่วยิ่งอร่อย อืมขาวเลยนะ เอฟ ซี นี่ จากดำๆนะคะจากดำๆนี่
ข้าวจีสุกแล้วข้าวเหนียวอะ
มันก็จะขาวจั๊วะเลยนะ
ข้าวเหนียวอะ
หืม
ข้าวเหนียว
นี่ไง
อ๋อ
นะ น่ากินไหม แล้วก็ทุบๆแบบนี้นะคะนี่มันก็จะขาวทันทีนะนี่ อืมหอมเลยหอมหอมหอม
ข้าวเหนียวก็ติดมือนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อื้อหือ
เอฟซี ทุกท่านนะคะ เช้านี้ก็เข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ
นั่งถ่าย นั่งทุบ ภาพยนตร์
อืม หนังพุทธภาพยนตร์
เอาซะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ่านี่